สวัสดีครับ วันนี้พ่อบ้านว่างจังจะพามาดูทุเรียน ภูเขาไฟนะครับ ดูก็รู้นะครับเนี่ยออกมาจากปล่องภูเขาไฟเลยดำปิดปีเลยครับ อันนี้เป็นทุเรียนที่ โดนเพลี้ยกินทั้งลูกเลยนะครับ ทางเป็นความเชื่อนะครับของชาวสวนเขาบอกว่าทุเรียนเนี่ย ที่เพลี้ยขึ้นเยอะๆเนี่ยเขาเลือกมาแล้วว่าลูกเนี่ยมันจะหวานมากเพราะว่ามีน้ำเลี้ยงเยอะนะครับแต่ที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า หมอนทองลูกเนี่ยต่างจากทั่วไปยังไงคือขั้ว ก้านมันใหญ่ใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าหมอนทองทั่วไปจริงๆ มาดูนะครับเพลี้ยทั้งลูกเลยนะครับมาดูกันว่า จะกินได้หรือเปล่านะครับ ดำปิดปีเลยครับทุเรียนภูเขาไฟนะครับมาจากศรีสะเกษนะครับ ขุดมาจากปล่องภูเขาไฟเลยครับดำมาก เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับ สูตรเดิมนะครับ ตัดตูด อ่ามีร่องนะครับเราผ่าตามนี้เลยนะครับ ตัดหัวด้วย แต่ลูกเนี่ยขั้วหนาจริงๆนะครับ ขั้วใหญ่มากให้ดูนะครับ สมบูรณ์มากใหญ่ใหญ่กว่าหมอนทองทั่วไปจริงๆ เราจะเริ่มจาก ภูใหญ่เลยละกันนะครับภูนี้ โอ้สวยมากครับ เราก็ฉีกเลยนะครับ เรามาดูเนื้อชัดๆกันเลยนะครับดูพร้อมๆกันเลยนี่ เก็บมีดก่อน อันนี้เขาเรียกว่า ผ้าขี้ริ้วห่อทองนะครับดูข้างนอกนะครับ แล้วดูเนื้อครับโอ้โห อันนี้สุกพอดีนะครับ นี่ หอมมากเดี๋ยวเช็ดมือกันเลอะเพี้ยเต็มไปหมดเลยครับ เพราะบ้านไม่เคยสั่งนะครับทุเรียนอย่างนี้แต่ว่า ชาวสวนเขาเป็นความเชื่อกันนะครับว่าทุเรียนที่เป็นลักษณะนี้จะหวานพิเศษ และที่แน่ๆนะครับไม่มียาฆ่าแมลงแน่นอนครับเพี้ยดกขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกภูเลยนะครับ นี่ สวยมากๆ เดี๋ยวเราเอาพูนี้ออกก่อนนะครับ จะได้ไม่เลอะ อันนี้ถึงเรียกว่าผ้าขี้ริ้วห่อทองจริงๆนะครับ โอ้โห ฝั่งนี้น่ากลัวมากครับ แล้วดูเนื้อข้างในนะครับ โอ้โห ใครไม่เคยลองลองสั่งมาชิมกันได้นะครับ เดี๋ยวพ่อบ้านจะชิมให้ดูด้วยนะครับ สวยมาก ถ้าทุเรียนสุกพอดีเนี่ย แกะง่ายนะครับ จะเห็นว่าอันเนี้ยเราใช้มีดแค่ครั้งเดียวเองนะครับ เมื่อกี้ตอนแรกที่เราตัดหัวตัดท้ายแล้วก็แค่ กรีดตรงกลางพูทีเดียวนะครับ เสร็จหลังจากนั้นเราแค่ ใช้ฉีกเอาตลอดนะครับ นี่ทุเรียนสมบูรณ์มาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พูนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน มาดูว่าอร่อยจริงหรือเปล่า พูนี้เลยครับ สวยมาก ทุเรียนแก่จัดมากนะครับ ดูสีเม็ด โอ้โห เนื้อพอดีเลยนะครับ อย่างนี้ก็คือกรอบนอกนุ่มใน อืม อร่อยมากๆนะครับ เข้มข้น หอมเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ ไม่เหมือนทุเรียนที่อื่น ปีนี้เดี๋ยวจะชิมให้ครบนะครับ ป่าละอูก็ชิมมาแล้วนะครับ อันนี้ ทุเรียนภูเขาไฟครับ ทุเรียนป่องภูเขาไฟดำปิ๊ดปีครับ และคลิปหน้าเราจะกินอะไรกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ